เอา เชฟเอาเชฟทำอะไรครับ เชฟทำอะไรครับ
กำลังจะ
ทำอะไรเอ่ย
ปอก
เดี๋ยวจะเอา
โอ้ส้มโอ
ส้มโอ
ส้มโอพันธุ์อะไรครับผม
พันธุ์อะไรนะ
ทับทิมสยามใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ทับทิมสยาม
อ๋อผมมาดูวิธีการปอกเห็นว่ามีขั้นตอนการปอกปอกอย่างไรไม่ให้ขมด้วย ก็คือใช้มีด
อืม
รอบแรกใช้มีดกรีดแล้วควรจะสวมถุงมือตา
ไม่มีถุงมือ
ไม่มีถุงมือก็ต้อง ระมัดระวังเวลาสัมผัสโดยตรง
เธอเอาไอ้
บ้านใคร
นั่นไหม
มาดูกันต่อนี่เมื่อกี้ไม่ได้ถุงมือก็ได้ถุงพลาสติกมาใส่แทน
อืม
คือบอกว่าถ้าใส่ไปมันจะไม่ขม
อืม
เป็นเคล็ดลับในการปอกส้มโอโดยเชฟมืออาชีพนี่ครับ
อาชีพทั่วไป
อาชีพทั่วไป ดายหญ้าถางหญ้าได้หมดนะเนี่ยครับ
ได้หมดครับ
เลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดได้หมด
เลี้ยงไก่ก็ได้
เลี้ยงสาวๆก็ได้เนี่ย
อุ้ยเลี้ยงไม่ได้โดยไม่มีตังค์
อุ้ยตาพูดดัง มาดูที่ขั้นตอนครับนี่ก็ หาวส่วนหัวออกไปก่อนแล้วก็นี่ครับ
หัวใคร
หืม
ส่วนหัวเขาเรียกส่วน ที่ติดกับ ขั้วเนาะ
คั่ว
ก็แกะฮะเนี่ย
เสร็จแล้วก็ไปนอน แค่นี้สอนบอกสี่กินเยอะ
นี่ครับมืออาชีพก็จะแกะแบบนี้ครับท่านใดที่ อยากปอกส้มโอให้สวยเนี่ยดูคลิปนี้เลย
สวยมาก
นี่ครับค่อยๆดึงเนาะ
ใช่
คนใหม่ได้เปิดแอร์ให้เรา เปิดแอร์นอน
ค่อยๆดึงอย่างเงี้ยนะครับผม ก็เป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างจะ มีราคานิดนึงนะครับก็
ไม่นิดหรอกครับแค่ลูกละ500น่ะ
ลูกละ500เลยครับผม โอ้ถ้าลูกละ500ปีหนึ่งกินลูกหนึ่งพอ
ก็เป็นพันธุ์ที่
<laughs>
รอง เป็น
โรงอะไร
อะไรนั้น
ต้อนรับ
รับต้อนรับแขก
ต้อนรับแขกที่มาประชุม เอเปกนะ
ใช่ครับ
เอเปก
บางทีคนก็ยังไม่รู้
หลายประเทศ มีแต่ผู้นำระดับ หัวกะทิ
เป็นพันธุ์ที่ได้จากจังหวัดอะไรนะสุราษฎร์ธานีหรือ ทางภาคใต้เนาะ
ครับ
นะครับ
มาไกลครับแต่มากินถึงอีสานเนี่ย
มาไกลมาไกล ปลูกทางภาคใต้แล้วก็มา กินทางอีสาน
คนกินไม่น่าจะมีตังค์ซื้อเลย
คนกินก็มีตังค์ซื้ออยู่
เอาละ
แต่
สั่งมาไกลเลย
ลูกละไม่เกิน นี่ครับปอกแบบนี้ครับนี่ครับ
พี่เบนช่วยหน่อยวะเลย3 ชิ้นเอง เก่งมาก
อะไร
มะม่วงอ่ะ
โอ้ย
อร่อย
เอาแล้วเธอทำไมต้องกลัวว่าไม่หมดล่ะ
เอาก็ไม่เห็นทำหน้าเหมือนไม่อยากกินน่ะ
อันนี้ก็คือ
หมู
เหลือหมดเหลือพ่อครัว
นี่ครับ มะม่วงเบา
ทำ
กรอบอร่อยแล้วก็
ทำงานอยู่เนาะ
แตงโมจินตลาครับผม
โมจิตลา
จินตลาขายหรือไงถึงได้ชื่อแตงโมจินตลาตา
นั่น ไม่มันเป็นพันธุ์ชื่อพันธุ์มัน
อ๋อชื่อพันธุ์เหรอครับนึกว่าจินตลาพูนลาบมาขาย
โอ้
55แล้วอีก5 นาที
ไม่จินตลา ขายลาบ
สอบเลยคาบเดียว แล้วถึงจะไปเอาของไปห้องพยาบาล
นี่ครับคือขั้นตอนแรกประมาณนี้ครับออกมานะครับเปลือก
ตอนนี้ได้แล้วนะครับ
นี่ครับได้หนึ่งขั้นตอน
ต่อไปก็ ห้าม ใช้มีดที่ปอกนะไป
อ๋อห้ามใช้มีดที่
แกะเอาตัวนี้ออกอีก
ใช่ถ้าจะใช้ต้องล้าง
ไปล้างก่อนครับ
เพื่อไม่ให้ขม
ใช
เพ่ราะจะมีความขมติดอยู่ที่คมของมีดหรือใบของมีดเนาะอันนี้คือเคล็ดลับคือต้องล้างแต่ถ้ามีมีดอีก
เนี่ย ครับ อันหนึ่งก็ไม่ต้องล้าง
เล่มหนึ่งก็ไม่ต้องล้างครับผมให้ดีคือสวมถุงมือด้วยเวลาปอก นะครับปอกไงไม่ให้ขมมีเคล็ดลับถ้าเรา
ต้องใส่ถุงเวลาปอก
ถ้าปอกไม่ดีก็จะมีรสขม
ต้องบอกรองว่าต้องใส่ถุงเวลาปอก
อุ้ย โอ้
หนึ่ง
ขั้นตอนนี้คือถ้าไม่มีถุงมือก็ใช้เป็นถุงพลาสติกประมาณนี้ครับมาดูครับกรีด
อ๋อ
มีถุงมือ
ตามร่อง
มีถุงมือใช้เป็นถุงเท้า
กรีดตามร่องของเขาเนี่ย คือเนื้อของเขาเนี่ยจะออกสีแดงนะครับถ้า ทิ้งไว้สักพักนึงจะออกเป็นสีชมพูนะครับเนื้อรสชาตินุ่ม
เออนักเรียน นักเรียนหมดเวลาเล่น
นี่ครับพอผ่าออกมาแล้วก็ประมาณเนื้อข้างในของเขาจะออกแดงๆนะ พอสักครู่หนึ่งก็จะออกเป็นสีชมพูรสชาติหวาน ฉ่ำชื่นใจเลยฮะเนี่ยสีสวยมากเลยฮะ แล้วก็รสชาติดีด้วยสีสวยนะรสชาติดีด้วย นี่ครับผม ตาถือก่อนท่านี้ก่อนเดี๋ยวถือท่า โอเคครับ นะฮะ สีก็ประมาณนี้
แกะบอก
ไข่ ถ้าไข่
ครับก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูสีสันนะครับ สีเป็นยังไงตา
สีชมพูนะ
สีออกชมพูนะสดเลยนะครับเนี่ย รสชาติเมื่อชิมดูแล้วเนี่ยก็ อร่อยครับผม <laughs> หวานไม่หวานมากครับแล้วก็ไม่ขมด้วย ครับผม
ในโลกนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
มาทานส้มโอด้วยกันครับ ขอบคุณครับ